10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
นำเสนอผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2563 ของนางสาวบุษบา จินทนู ตำแหน่งครูกศน.ตำบลป่าก่อดำ สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบลป่าก่อดำ ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 193/1 บ้านหนองบัว หมู่ที่ 3 ตำบลป่าก่อดำ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ผลการดำเนินงานการก่อสร้าง กศน.ตำบลป่าก่อดำ ได้ดำเนินการติดตั้งฝ้าเพดาน ทาสีทั้งภายในและภายนอก รวมถึงการติดตั้งระบบไฟฟ้าถาวร ทั้งนี้ยังเหลือการติดตั้งฝ้าเพดานทั้งภายในและภายนอกในบางส่วน และยังเหลือการวางระบบน้ำ การติดตั้งสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ โดยรวมแล้วเสร็จประมาณ 80% การศึกษาขั้นพื้นฐานมีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน 40 คน แบ่งออกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 14 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 26 คน ข้อมูลระบบ DMIS ได้จัดทำข้อมูลพื้นฐาน จัดทำแผนรายบุคคล และรายงานผลการดำเนินงานที่เรียบร้อยและเป็นปัจจุบัน การศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวน 3 หลักสูตร มีผู้เข้าร่วมโครงการและผ่านการอบรมทั้งหมดจำนวน 21 คน ประกอบด้วย หลักสูตรการถักเปลนอนจากห่วงผ้าจำนวน 2 กลุ่ม และหลักสูตรการทำหมูแดดเดียวจำนวน 1 กลุ่ม ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างทาสี มีผู้เข้าร่วมโครงการและผู้ผ่านการอบรมทั้งหมดจำนวน 13 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการสานตะกร้าจากหวาย มีผู้เข้าร่วมโครงการและผ่านการอบรมทั้งหมดจำนวน 15 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้การบริหารจัดการขยะครอบครัวต้นแบบ คัดแยกขยะ สร้างรายได้ ผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดจำนวน 50 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมป้องกันเกี่ยวกับโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ตำบลป่าก่อดำ ผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดจำนวน 30 คน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลอดสารพิษ ผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดจำนวน 15 คน การศึกษาตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชน ได้ดำเนินการร่วมกับบรรณารักษ์นำหนังสือจากห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ลาว จัดมุมหนังสือตามบ้านหนังสือชุมชน เพื่อให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ โดยมีการทำความสะอาดและปรับมุมให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยและน่าอ่าน และร่วมกิจกรรมอำเภอยิ้มกับห้องสมุดเคลื่อนที่ งานภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายพัฒนาชุมชน โดยการมีส่วนร่วมการเป็นวิทยากร สัมมาชีพชุมชน ให้ความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการสินค้าชุมชนและการขายออนไลน์ และโครงการหมู่บ้านต้นแบบไม่ขายเสียงร่วมกับสสปชต. นโยบายเร่งด่วนและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย และกิจกรรมโครงการที่ร่วมดำเนินการ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรดิจิทัลลิเทอเรซี และหลักสูตรร้านค้าออนไลน์
Feeling it out, going with the flow. My friends think I'm crazy, but I know they would be too. Looking at you, wrapped up in a smile. My heart skips a beat, my head in the Do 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 do.
Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do.
Hyped up, this is how we're feeling. Get them in the party, look so
กิจกรรมป้องกันโควิด-19 โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โครงการส่งเสริมกิจกรรมการมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปฐมนิเทศ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมสัมมนาเพื่อพัฒนาวิชาการกศน.ในเขตภาคเหนือ ความสำเร็จในการจัดทำผลงาน ปฏิบัติงานที่ดี Best Practice